เราจะมาสาธิตการใช้ระบบ AndroidAuto นะครับ เพียงนำสายตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบไปที่ตัวมือถือนะครับ รถคันนี้ได้เป็นรถที่ทำการปลดจอเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้ารถ Mazda ตัวเวอร์ชันใหม่ที่มี Apple CarPlay ก็ใช้ได้นะครับ แต่ศึกษาระบบกันเองนะครับ หลังจากเสียบสายเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นเป็นแผนที่ Android นะครับ สามารถสั่งงานโดยปุ่มเสียงได้เลยนะครับ กดปุ่ม Voice นะครับ เลือกเส้นทางนะครับผม ซีคอนบางแคนะครับ จะมีเส้นทาง
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับซีคอนบางแคตามเส้นทางของคุณ
เลือกได้เลยนะครับผม เราเลือกเส้นทางไปนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับผม หรือจะเลือกเส้นทางซ้ำอีกทีก็ได้นะครับ เช่น ปั๊มน้ำมัน
สำหรับปั๊มน้ำมันตามเส้นทางของคุณ
เห็นไหมครับ ก็จะมีปั๊มน้ำมันในตามเส้นทางเราสามารถเลือกใช้ได้นะครับผม ส่วนแอป AndroidAuto นี้สะดวกสบายมากนะครับผมจะเปลี่ยน หน้าจอธรรมดาให้เป็นหน้าจอพิเศษนะครับ เรากดที่ตัว Spotify ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นแอป Spotify เราสามารถ เลือกเพลงได้เลยนะครับ จริงๆ กดตรงบอร์ดก็ได้นะครับ แต่เพิ่นถ้ากดบอร์ดจะไม่เห็นเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผม ก็จะเลือกฟังเพลงแนวไหนได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเพลงนะครับ ครับผม หรืออยากจะคุยโทรศัพท์ทันทีเรากดปุ่มโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม ก็จะขึ้นหน้าจอเป็นเบอร์มือถือให้เรานะครับ สามารถกดปุ่มได้มีประวัติการโทรมีรายชื่ออะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้ก็ถ้ากดปุ่มบ้านจะมาเป็นหน้ากลางเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ผมสามารถใช้งานได้นะครับผม อันนี้ก็เป็น Y นะครับ เอาไว้สำหรับ ดูพวกกล้องอะไรพวกนี้นะครับผมกล้องความเร็ว นะครับ อันนี้จะเป็นแอป B นะครับผม สะดวกสบายง่ายๆนะครับผมถ้าอยากจะออกจากแอป AndroidAuto นี้ เพื่อมาเข้าสู่ระบบของ Mazda เพียงแค่กดปุ่มวางสายที่พวงมาลัยหรือว่าปุ่ม Turn 5 วิ ก็จะกลับมาเป็น ระบบหน้าจอของ Mazda ทันทีนะครับผมใช้งานสะดวกสบายง่ายมากนะครับผม อันนี้แนะนำวิธีการใช้แอป AndroidAuto